ฮัลโหลสวัสดีครับผม
บอกว่าเอา skill อะไรมา
Dragon 25600 อีกครั้งหนึ่ง
บอกเอา skill warp มา
อันนี้เป็นเกม Minecraft หลังจากที่หายกันไปนาน
เออแล้วอยากเปลี่ยนแต่ยากตัวครับ
นะครับ อันนี้คือเครื่องอะไร
คือไม่ได้
เครื่องเก็บของอัตโนมัติที่ผมเพิ่ง
เจอกันยังเดี๋ยว
สร้างเมื่อคืนหยกๆ
แต่ตัน
พร้อมกับ creeper อีกหนึ่งหลุม
มาหรอกนี่ทางหนี
อย่างนี้
ไม่รู้
มันจะยากสุดตัวอะไร
อยู่ดีๆมันเดินมาแล้วก็เอา
ตัวฉีก
pickaxe
เมื่อวานนี้เล่น
ตีไปปุ๊บตูม
พอเล่นไปหลังๆอ่ะ
โอ้ยน้ำตาแทบไหล
ฉีกอย่างเดียวอะเมื่อวานอะ
เออไม่โคตรล้าอ่ะเวลา
เอ้ยต้องมานั่งซ่อม
คนอื่นเขาจะตายแล้วใช่ปะไอ้นี่แม่งฉีก
นะฮะเฮ้ย ปล่อยไว้ฮะ โอเคฮะ
เอาละนี่นะ
เรามาผมจะบอกวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนี้กัน นะครับ
อะไรแบบไม่รักแบบกูฆ่าเองก็
ผมขอปรับเป็นหน้าปกติก่อน
สองสามตัว
แต่ช่วยนิดเดียวเขาช่วยโคตรเยอะ
แป๊บนึง โอเค ทำละ
ค้อนแดงค้อนแดง
หลักการทำงานของเครื่องนี้ก็คือ
ตายค้อนแดงอ่ะทีเดียวอ่ะเลือดเหลือก็แป๊บเดียวทุกตัวเลย
มันจะส่งของไปเรื่อยๆโดยที่แบบ อุปกรณ์ก็มีง่ายมากฮะ
ได้นี่กูฉีดเลย
ก็มี โอเคจะ อุปกรณ์ที่สำคัญคือน้ำไอซ์แพ็คแล้วก็ป้ายนะครับ
ออกไปไหน
เฮ้ยโหดูดิรีบออกมาดิ
เอ้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบ
สนอง
นะฮะ
โอ้เดี๋ยวกิ๊กก็สอน
เฮียดู ออกมาก่อนเอ้ยวิออกมาก่อน
มาอย่างนี้ครับ
โอ้ดูดิ
อะไรอ่ะบอกกูดิวิ
แล้วเวลาเราจะแบบต้องการส่งของก็ขี้เกียจเก็บ
เต็มไม่มีเอ้า
ก็ไปเก็บในบ้านก็โยนเลยฮะเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่สอน
เอาไว้ก่อน
มันไม่เน็ตเดียวกันเน็ตเดียวกับกูมันก็
โยนไปปุ๊บก็ไหลไป
กูใช้เน็ตไม่กิ๊บนั่งนี้ดิแต่กิ๊บจะบอก
แต่เน็ตกัน ไม่บอกหรอกไอ้เหี้ยมึงให้คนมาฟังนั่นแหละ
อย่างนี้ดีกว่า ผมสาธิตให้ดูเลยก็แล้วกัน นะฮะ ฟืบโยนไป ไหลเมตรชึบ เลี้ยว นะครับ หีบที่มันจะเข้าก็คือหีบตรงกลาง หีบตรงกลางเต็มก็คือมันจะเข้าทางหีบทางซ้ายหรือทางขวา นะฮะ โอเค
และนี่คือผลงานที่ใหญ่ที่สุด
อันนี้คือผลงานที่ใช้งานยังใช้งานไม่ได้ จะต้องปรับปรุงมันนิดนึง เดี๋ยวปรับปรุงเสร็จเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปครับ มันเป็นเครื่องพูดไง เครื่องเผาของกับเครื่องเก็บของอัตโนมัติอ่ะพูดง่ายๆคือ เราไม่อันไหนต้องการเราก็โยนทิ้งอันไหนต้องการเราก็เก็บต้องเดิน แต่ปัญหาของเจ้าเครื่องนี้จะมีปัญหาดีกว่าเสียของเจ้าเครื่องนู้นครับ อันไหนที่เราไม่ต้องการเราก็โยนลงลาวา อันไหนที่ต้องการก็คือโยนลงน้ำ แต่ประเด็นคือเราจะขึ้นไม่ได้ยังไงฮะ โอ้ย ลบอันนี้ทิ้งง่ายมาละน่าเกลียดมากเลย โอเค นะฮะ สมมุตินะ มันมีนี่มาฟึบ มันเข้า hopper hopper ส่งมานี่ฟึบ เข้าหีบนี้ เข้า hopper นี่ปุ๊บลงหีบนี่ เข้ามาลงหีบนี่ครับ แต่ข้อเสียมันคือ ตอนนี้ผมยังหาข้อจุดบกพร่องมันไม่ได้
เออทางเขา
ผมยังหาจุดบกพร่องมันไม่ได้ซึ่งทีนี้ ตอนแรกผมใช้เป็น slab หมดแหละ ตรงนี้เขาแนะนำว่าให้เอาเป็นบล็อกวางไว้ดีกว่า ตอนแรกผมใช้ slab เขาเอา slab ซ้อนไว้นะฮะ สังเกตได้ว่าเป็น slab นี่ฮะ เนี่ย slab นี่ฮะ ซึ่งข้อนี้ก็คือเราจะใช้ ice pack ในการช่วยส่งนะ หรือน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายในการช่วยส่งมัน ข้ามทวีปมา
เออความตัวเอง
ข้ามทวีปมาแล้วลงสู่กล่องของเรา นะฮะ ตรงไหนเป็นหีบที่ ก็ ที่จะโดนเก็บเป็นอันดับแรกก็คือตรงกลางนะครับ โอ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้แล้วลงมาทำไม โอเค อันนี้ผมก็วางไว้กันพวก monster แต่ก็สงสัยอยู่ว่า creeper มันออกมาจากทางไหนนะฮะ สงสัยอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็มี monster เยอะเลย มาตรงเลย หลุมดักควาย ผมมารีวิวบ้านกันหน่อยดีกว่า ผมลืมบอกไป ผมเมื่อคืนนี้ นะฮะ ผมได้ทำการรอที่เป็นเจ้าสร้างเจ้าสองเครื่องนี้แหละ ผมได้มาอัปเดตบ้านของผมเอง สังเกตดีว่าบ้านผมจะมีหลังคาขึ้นมานะฮะ เพิ่มสีสันให้นิดนึง โอเคฮะ แล้วก็มาต่อที่เจ้าเครื่องนี้กัน ผมว่าวันนี้มาสอนสร้างเหรอ เดี๋ยวเอาไหนจะมี ผมอยากจะสอนสร้างอะไร เอากว่าไว้ในภายภาคหน้าแล้วกันผมจะมาสอนสร้างเครื่องนี้ โอเค แต่สามารถแบบเราจะปรับแต่งทำอะไรเองได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไอ้นี้ความจริงเป็นสแลบไปแหละ มันระเบิด ผมก็เลยมาทำอย่างนี้ <laughs> โอเคฮะ แล้วตรงนี้ผมเพิ่งขับวางเมื่อกี้เองครับ เพิ่งวางหยกๆเลยในคลิปเนี่ย ผมมาทำอะไรปุ๊บปุ๊บทางขึ้น แล้วใครไปต้องการเนี่ย เก็บติดไว้ตรงนี้ลกดิน อันนี้ด้วย โอเค ทอช โดนทอชทิ้งโอ้ยกดผิด ทำไมไม่ไปอ่ะ อ๋อติด Sir ครั้งนี้ก็มีปัญหาอยู่สองอย่าง มันปัญหาอยู่อย่างเดียวนะ นานๆครั้งมันจะไปติดคือมันจะไม่ไหลไปตามไอซ์แพ็คเครื่องนี้ฮะ แต่ข้อดีของมันก็คือส่งของนะฮะถ้าเราโยนพลาดมันจะมาไต่ของพี่นะ ถ้าอยากจะให้มันไหลไปตามน้ำก็คือ เล็งไปตรงกลางนะ นะฮะเล็งไปตรงกลางไว้แล้วก็ไป มันก็จะไปตามน้ำยังไงได้ ตัวที่จะไม่มาติดของอ่ะเพราะกระแสน้ำมันทำหักให้มันเลี้ยว แล้วก็ลงมาเป็นขั้นบันไดงี้ตรงลงสู่หีบ นะครับ แล้วก็มีของที่เราโยนมาครบทุกอย่าง เฮ้ยดาบ ก็สงสัยอยู่ดาบหายไปไหน แม่เก็บดาบไว้ในตัว ดาบเพชรด้วย ไม่เห็นชั้น นะครับ เราจะสอนสร้างแหละจริงๆในคลิปเนี่ยจะแบบ นึกความสะดวกแล้วตอนบ่ายๆก็กำลังผมจะทำคลิปสอนสร้าง นะฮะ โอเค อ๋อใช่ อันนี้มารีวิวเครื่องนี้ใช่ไหม ผมจะโชว์อะไรให้ดูฮะ ในตัวผม มี นี่ฮะ <laughs> หัว
ใส่หัวเอ็นเดอร์ก็ไม่บอก
นี่ครับ ผมบอก ใช่สิ นี่ครับ เอามาเฮนเดอร์เสกเอามาจากไหนผมเสกเอาฮะ ครับตัวผมแล้วผมพร้อมไหมล่ะ มีของไม่กี่อย่างเองไปก็ตายเปล่าๆนะฮะ เลยเสกเอาฮะ ทำตอนที่ผมบอกว่าผมไปหาดิสตองโฮได้ไหม แสดงว่าผมยังไม่เล่าสิ <laughs> หรือเปล่า แต่ยังไม่ได้เล่าให้ฟัง นอกจากคลิป part ที่2มั้ง จำไม่ได้ <laughs> หลังจาก part ที่2ผมก็ได้ออกตามหา Stronghold ผมได้ไปโหลดแบบนึงมาเล่นแล้วก็ ติดใจแบบ เราต้องสู้ Ender Dragon ได้แน่เลยแล้วก็แบบผมก็แบบออกตามหา Stronghold ออกตามหา Stronghold ปุ๊บผมก็เจอ พอเจอปุ๊บผมเจอแต่ตัว Stronghold แต่ผมยังไม่เจอ The End ได้ไป The End ครับ ผมก็เลยแบบเสกหัวนี้แบบประดับหน้าบ้านเล่นๆ <laughs> แล้วก็ทุบออก มันรกดูรกหน้าบ้านมาก เอาตรงเลยครับ <laughs> รกมากฮะ มันรกมากผมบอกตรงๆเลยมันรกสุดๆ แต่ถ้าวันไหนผมได้ไปดีเอ็นผมจะไปตามหา
เจไปหนี
เรือลอยฟ้าครับ
ตัว นะ
รำคาญอะ
เออตั้งนาน
โอเค เดี๋ยวนี้ไปเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะเครื่องนี้ผมได้ไอเดียมาจากอันไหน ผมเบื่อเลยสร้างเล่นๆแต่ก็แบบ ทดสอบดูเมื่อคืนแล้วมันติดใจ
มีใครตีป้อมได้ยัง
นี่ฮะ
ฮะ ใครตีได้ ไอบี เออรีบเลย
นี่ครับ นี่ฮะลงมาสู่อ่องเรียบร้อย ผมบอกแล้วนะวงจรเครื่องนี้ทำง่ายแต่อุปกรณ์ก็คือมีบล็อกมีน้ำมีไอซ์แพ็คใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้แหละหรือจะใช้ slab ก็ได้ ผมขอแนะนำว่าใช้เป็นบล็อกดีกว่า พอใช้อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะไหลมาอย่างนี้ฟึบฟึบฟึบ แล้วก็มี hopper 3อัน มี hopper 3อันอย่างที่เห็นนี่หนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็หีบ3อันหนึ่งสองสาม เข้าไปรองรับนะฮะ ครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันเองใน Minecraft ได้นะฮะ หรือว่าเกมไหนที่เป็นเกมก่อสร้างที่มีน้ำที่มีแบบ น้ำแข็งแบบ อึดๆไม่มีวันละลายแบบนี้ก็เอามาใช้ได้นะฮะ
ตีคลิปดิลิฟ
เอามาใช้ได้ จะแบบปักท้อเพื่อความสวยงาม ก็ได้นะครับ
ตีคลิปดิลิฟ ใครวะ
ผมจะแบบทุบบักนี่นะปุ๊บ
แป๊บนึง
ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บลงมา ประเด็นคือขี้เกียจอุด แต่ว่าไว้มาอุดในภายหลังคลิปก็แล้วกัน นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ขยายอะไรมาก ผมยังไม่ได้สร้างเมืองอะไรใหญ่มาก เมืองอะไรก็มีเจ้าเครื่องนี้มา2เครื่องนี่แหละ ที่ผมเพิ่งออกแบบสร้าง นะครับ ผมก็ยังหาข้อบกพร่องของเจ้าเครื่องนี้ไม่ได้ นั่นเอง เนี่ยดูนี่ครับ hopper มันหันมาต่อกันใช่ไหม hopper ก็หันเข้ากล่อง hopper ตอนนี้ก็หันเข้ากล่องแล้วก็ลงมานี้ ก็ไหลไหลไหลตามมานี่ฟึบ นะฮะ มันไหลตามนี่ฟึบไหลมานี่พึบไหลลงพึบแล้วก็ไหลเข้ากล่องในที่สุด เห็นไหมครับ เก็บของหลายอย่างเลยเว้ย เก็บขนไก่แป๊บ เพื่อวันไหนเราต้องการ มาอยู่ตรงนี้ฮะง่ายๆใส่ขนไก่ ปล่อย แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำฮะ โอเคฮะ ผมจะ บอกเลยที่แค่มาเล่นแบบผมต้องหาบ้านผมให้เจอเองฮะ มีเฉพาะคนที่พิเศษเท่านั้น ที่ผมจะ พูดไง ที่ผมจะใช้คำสั่ง PP ให้เท่านั้นนะครับ โอเคฮะ นอนก่อน แล้วค่อยมาปิดคลิปตอนเช้า โอเคฮะ งานสมควร เฮ้ยออกได้เฮ้ย โอเค ไปเจอกันใหม่ในคลิป ไว้เจอกันใหม่ภายภาคหน้าฮะ อย่างที่บอกไปในคลิปนี้ เมื่อในภายภาคหน้าผมจะสอนเจ้าสร้างเจ้าเครื่องนุช เครื่องส่งของอัตโนมัติของผมนะครับผม สั่งของแบบง่ายดาย <laughs> เดี๋ยวผมจะสอนสร้างในภายภาคหน้าเดี๋ยวผมขอไปเตรียมแมปก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายๆผมมาอัดให้ มาอัดแล้วผมจะแบบ เดี๋ยววันอาทิตย์หรือบ่ายวันนี้ไม่รู้ผมจะมาเอาลงให้นะครับ ไปเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าสวัสดีสุนทยาบ๊ายบายครับ
บิน
ไป
มึงใช้เน็ตมึงดิ